อ่ะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา โฟอีฟ ไหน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 วันนี้เรามาอยู่กันที่สงกรานต์สยามผ้าขาวม้าอยู่เย็นเป็นสนุก ซึ่งชื่องานเขาบอกแล้วเป็นสนุก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นนะคะทุกคน โฟอีฟ การแนะนำตัวในวันนี้ขอแบบ สนุกสนุกได้ไหม
music จัดให้ได้ไหม ขอแบบม่วนจอยเวอร์ เฮ้เฮ้ ไป ใครใคร เอาเลย ลูกสาวกบจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหลังใหญ่ให้คุณแม่ขายให้ขายนะ มา
สวัสดีค่ะ My โฟอีฟ ค่ะ
ขอดนตรีไม่เหมือนกันสักคน
คนอื่นเป็น challenge เหรอ
โจทย์คนที่สองป่ะ อย่าไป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  เอ้ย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  สวัสดีค่ะ อาไอ โฟอีฟ ค่ะ โดดได้ไหม L R E โดเร โด สวัสดีค่ะโจริน โฟอีฟ ค่ะ ไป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  ฮาน่า โฟอีฟ ค่ะ ใครยังไม่มา
ไป
คนต่อไป
สับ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 
สวัสดีค่ะตอง โฟอีฟ ค่ะ ต่อคนสุดท้าย
ตาย
ไป มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะฝ้าย โฟร์อีฟ ค่ะ คนสุดท้าย
เอาละเอาละ
ได้ยั่ว
สวัสดีค่ะ พันช์ โฟอีฟ ค่ะ
จบไป
มันเลิศเรามันเลิศจริงๆ
แค่ตัวก็คือแบบเหงื่อออกแล้ว
ก็เรามาสยามทั้งทีเราจะมาเบาๆได้ไงเธอ
เออ
มันไม่ได้แล้ววันนี้วันที่สองเพิ่งจะอ่อมกันเองเหรอทุกคนอ่อมกันยัง ไหนมากันตั้งแต่กี่โมงคะ กี่โมง เจ็ดโมงมาทำอะไรกันนะคะมาตักบาตรพระเหรอคะ
ไม่เจ็ดโมงนี่คือกลับมาอาบน้ำที่นี่เลย
อ๋อ
ก็ตื่นแล้วก็มานี่ไง
ตื่นเล่นต่อ
เออ
เลิศเกินแล้วเออเดี๋ยวคุณพี่นอนแถวนี้ป่ะคะแล้วก็ตื่นมาเล่นต่อใช่ไหม
ไหนใครมี plan เล่นพรุ่งนี้อีกบ้างคะ ยกมือพรุ่งนี้ก็เล่น
มันต้องแล้วป่ะ
เล่นน้ำหรือว่าเล่นกับใจคน
เธอ
เอามือลงไม่ทันแล้ว
อย่าไปแซวฉันเห็นหลายคนนะมากับคู่อ่ะ
เออ
ไหนใครมากับแฟนยกมือซิ
เฮ้ยก็กลุ่มอ่ะเออเยอะอยู่
เฮ้ย
อะไรมาทำหัวใจใส่กัน
เขาเขาอวด
เขาอวด
ใช่เขาอวด ไหนเราอวดบ้างไหม I love you
เฮ้ยเราไม่มีละสิ
I love you
เฮ้ย
เป็นไปได้
หรอ
เป็นไปแล้ว
ก็อย่างที่บอกวันนี้พวกเรา เต็มที่แน่นอน สนุกมันแน่นอนทุกคน ทุกคนเอาไหวไหม อ่อมมากอ่อมมากแม่รอบได้ไหมไหวไหมคะ
เฮ้ยต่างชาติเยอะด้วย
เออ
Are you guys ไหวไหม
ไหวไหม
โอเคโอเค
I ไหว I ไหวไหว
ไหวไหว
ไม่แต่นี่เข้าใจนะที่เล่นกันหลายวัน เพราะว่าช่วงนี้มันฮอตไง
เออ
อากาศมันก็จะร้อนร้อนหน่อย อากาศก็ฮอตแบบนี้
อืม
คนก็ฮอตขนาดนี้
อืม
แล้วเราจะไม่ hot to hot ได้ไง
ขอโทษนะเอวเป็นไรอ่ะ
มันฮอตไง มันฮอตก็เลยต้องแบบขยับตัวตลอดเวลา
ขออนุญาต
อะไร
ก่อนก่อน
เธอเอาอะไรมาให้
ที่ปัดฝุ่น
ที่
อ๋อคนไก่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
มันคือ
อะไรอ่ะ
มันคือ
เฮ้ย ห่างนกยูง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หรอ มันใช้ยังไงวะอันนี้อ่ะ ไม่เคยเห็น
อยากรู้เหรอว่ามันใช้ยังไง
ใช้ยังไง
งั้นเราไปเข้าไปในบทเพลงแล้วเดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่าใช้ยังไงนะคะ
เออ
ไปฟังกันเลยค่ะกับ Heart to Heart